สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับหน่วยงานบูรณาการภาคีเครือข่าย กลุ่มเกษตรกรและภาคเอกชน จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ Field Day ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปก.เครือข่าย หมู่ที่ ห้า ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่แปลงเกษตรกรต้นแบบนายศรีอินอินสันประธานศูนย์เรียนรู้ โดยงานในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายเจริญพิมพ์ขานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี และนางสาวพิรดีเฮงวิรัตน์เกษตรอำเภอแม่ออนเป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีมีวัตถุประสงค์ สาม ประการก็คือ หนึ่ง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ สอง เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ สามารถให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจของหน่วยงาน เพื่อสนับสนุนเกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีเพาะปลูกใหม่ได้ สาม เพื่อเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ ในการจัดงานครั้งนี้มีการแบ่งกลุ่มเกษตรกรเป็นกลุ่มย่อยเพื่อเข้าศึกษาในฐานเรียนรู้จำนวนเจ็ดฐานดังนี้ ฐานเรียนรู้ที่หนึ่ง การขยายพันธุ์ไม้ผล ฐานเรียนรู้ที่สอง การเลี้ยงปลาในกระชัง ฐานเรียนรู้ที่สาม การปลูกผักไฮโดรโปนิก ฐานเรียนรู้ที่สี่ การเลี้ยงไก่อารมณ์ดี ฐานเรียนรู้ที่ห้า การผลิตมะม่วงคุณภาพ ฐานเรียนรู้ที่หก การจัดการดินและปุ๋ย ฐานเรียนรู้ที่เจ็ด การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน และภายในงานมีการจัดนิทรรศการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากหน่วยงานภาคีเครือข่าย กลุ่มเกษตรกรและภาคเอกชน จำนวน สิบ หน่วยงานได้แก่ หนึ่ง ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อส่งเสริมการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงจีนตก ส่งเสริมการเพาะกล้าผักแบบประณีต สาม ศูนย์เรียนรู้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอำเภอแม่ออน ถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้เตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ สี่ วิทยาลัยเทคนิคสันกำแพง ถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร ห้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลห้วยแก้ว ให้บริการตรวจวิเคราะห์สารพิษตกค้างในเลือดของเกษตรกร หก ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่าย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลออนเหนือ โดยนายศรีหเดช เกียรติเจษฎา ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนสายน้ำแร่แม่ออนให้กับเกษตรกร เจ็ด สำนักงานประมงอำเภอดอยสะเก็ด ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเลี้ยงปลาในบ่อดิน แปด แปลงใหญ่กาแฟบ้านป๊อก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลห้วยแก้ว ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตกาแฟคุณภาพบ้านป๊อก เก้า แปลงใหญ่ผึ้งโพง หมู่ที่เจ็ด ตำบลห้วยแก้ว ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตผึ้งโพง สิบ บริษัทไทยเฟเดอรัลเฮมป์คอร์ปอเรชั่น จำกัด ส่งเสริมการผลิตสมุนไพรเศรษฐกิจทางเลือก การจัดงานครั้งนี้ นอกจากเกษตรกรที่เข้าร่วมงาน จะได้รับองค์ความรู้ด้านการเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว เกษตรกรยังได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตต้นแบบ ติดไม้ติดมือกลับบ้าน สร้างรอยยิ้มและความสุขให้แก่เกษตรกรด้วย ทำให้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชน ที่สนับสนุนให้เกษตรกรในชุมชนทำการผลิตสินค้าเกษตรที่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ และพร้อมต่อยอดเป็นต้นแบบในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรรายอื่นๆต่อไป